ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้าย ก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งใด บอกฉันสักที
พี่มินอยู่ไหมครับ
มาหาพี่มินเหรอ
ครับผม
ทั้งสองคนเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอเค มิน
คะ
มีน้องมาหาลูก
เชิญนั่งเลยค่ะ ครับ มีเรื่องอะไรเอ่ย
ผมมีเรื่องจะปรึกษา
เรื่องอะไรเรื่องมันเป็นมายังไง
ผมจะมาปรึกษาเรื่องเพื่อนครับ
อ๋อ เรื่องมันเป็นมายังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม
เอาอะไรดี ได้กินเหมือนเราเลยอ่ะ
ทั้งหมดอันนี้เจ็ดสิบอันนี้เป็นห่อละห้าเป็นแปดสิบห้าบาทจ้ะ โอ้ยป่าจังเลย แปดสิบห้าทอนสิบห้าบาท ขอบคุณค่ะ
ต้าเรียนสายอะไรนะ
จ้างครับ
อืมครูสอนดีปะ
บ่เข้าใจอะไรเลยอะ ยากอะยาก
สู้ครูที่โรงเรียนเก่าเราได้ปะ
โอ้ครูวิการดาเหรอ
อืม
นั่งสอนดี
อืมเราก็ได้เรียนอยู่นะเนี่ย เฮ้ยแม่เราโทรมาแล้วอ่ะเราน่าจะได้กลับบ้านงั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะ
มันบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ ฮัลโหลค่ะ
แปด ฮัลโหลแค่ทำอะไรอยู่อะ กลับบ้านหรือยัง อ๋อ โอเคแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
เอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอ
จ้าเด็กกูกูดูมากแม่งโคตรสนุกมึงต้องไปดูนะเพื่อน เฮ้ยแล้วมึง
พวกเธอวันนี้ไปคาเฟ่กันไหม
เอ่อไม่เป็นไรดีกว่าวันนี้เราไม่ว่าง
อืมไป เอ้าแกไหนบอกไม่มาไง
อ๋อพอดีพาเพื่อนมา
ผมก็พูดไง ซึ่งแค่อยู่เป็นข่าวไปว่า
เจ๋งไหม
เฮ้ยข่าวมีข่าวหนึ่งถามไงเลยเราก็เป็นนะ
เรียนเบิกขาก่อน
เป็นทางใจ อาจารย์ครับขออนุญาตเข้าห้องน้ำครับเชิญครับครับ เฮ้ยเอาแล้ว อันแพ้ห้องขอนั่งน้ำในได้บ่
ได้
อันนี้เราซื้อมาให้
จะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งใด บอกฉันสักที
แล้วห้องบนทีก็แพ้แค่มูเด้
ขอโทษนะเราเป็นเพื่อนกันดีกว่า
แต่ว่าตากับสีทาแพ้เด้อ ชอบแพ้นะ ชอบแพรนะ
ขอโทษนะเราว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าไหม
แต่ว่าเราบ่อยากเป็นหมู่เดะ
ขอโทษนะเราเป็นเพื่อนกันดีกว่า
แต่ว่าต้าก็สิท่าแพรเด้อ
เออ ต้ากลับบ้านไป
เอากลับก่อนเลยเพื่อน
เอา
เป็นจั่งใดสารภาพรักนะ
แม่งเขาคิดว่ากูแค่หมู่วะ
โอ้พูดปวดโอ้
อุ้ยต้าไม่เป็นไรว่ะ
กลับบ้านไปเอามาไป
มึงกลับไปก่อนซะว่ากูสิปล่อยยังไงวะ
อ้าวไม่น่าเลยว่ะ
ไปเอา
Every time I train myself because of you. If you wanna be in
อ่าโอเคพี่เข้าใจรับรู้รับทราบเรื่องทั้งหมดแล้วแล้วอยากให้พี่เนี่ยช่วยในด้านไหนในเรื่องเนี่ยอยากให้ช่วยเรื่องอะไร
อยากให้ช่วยเรื่องกับต้า
ไป
ก็แพร
คือให้พี่ไปคุยใช่ไหมหรือยังไง
ครับ
ไปคุยให้ให้เข้าใจกันใช่ไหมเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้ดูเหมือนแบบอึดอัดมากเลยใช่ไหมพวกเราอึดอัดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคพี่รับเรื่องแล้วรับทราบแล้วเดี๋ยวจะดูจะสังเกตให้
ครับ
แล้วก็จะช่วยคุยให้โอเคไหมครับ
ครับ
โอเค โอเคค่ะ
ยังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจ
แต่ว่าเราบ่ได้คิดกับแพรแค่หมู่เดะ
แพรเฮามีเรื่องสิคุยนำเป็นหยังคือเฮ็ดกับหมู่เราจั่งซี้
ผ่านมากับต้ามีความหมายเลยเหรอ
เธอรู้ได้ยังไงว่าเรากับต้าไม่ได้รู้สึกอะไรกัน เธอรู้ไหมว่าเรากับอายเป็นอะไรกัน
Time I train myself because of you. If you wanna be in my way 'cause of me. The stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world. Every time I'm crazy, it's because of you.
คือเรื่องราวที่ใครพูดกัน มันไม่เหมือนที่ฉันได้ยิน เธอเป็นใคร เป็นแบบไหน ไม่รู้
นี่ไอเป็นอะไรของไอวะขี้อยากคุยก็คุยขี้อยากเงียบก็เงียบ มีอะไรก็พูดกันตรงๆดีวะ
เราก็มีความรู้สึกนะเว้ยที่เห็นเราเงียบอะแล้วก็อยากให้แกแคร์ความรู้สึกเรา
มาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจ ใจที่จริงของเธอต้องการอย่างไร บอกฉันสัก
ตกใจอะไรที่แย่งของคนอื่นไม่เห็นตกใจแบบนี้เลย เก่งมากนะ สอนบ้างดิวิชาแย่งคนอื่น
เฮ้ยต้า มานี่หน่อย พี่มีเรื่องคุยด้วย นั่งนั่งนั่ง ใจเย็นน้อง
อะไรนะครับ
คือพี่ถามตรงๆนะตอนเนี้ยคบกับใครอยู่ไหม
อ๋อ ก็ก็ไม่นะครับ
พี่อะรู้เรื่องพวกเราหมดแล้วนะเรื่องอายกับแพรอายกับแพรเขาเป็นเพื่อนกันนะเรารู้ไหม เขาเป็น น้องในชมรมพี่ทั้งสองคนเลย คือทั้งอายกับแพรอะอายอะ เหมือนรู้สึกมานานแล้ว ส่วนแพรกำลังเริ่มรู้สึกแต่เขาคบกับต้าไม่ได้ ต้ารู้ใช่ไหม ความรักอะ เกิดมามันก็ต้องมีแหละสักครั้งหนึ่ง คนเรามันต้องมีต้องมีอยู่แล้ว แต่ ความรักที่หายากที่สุดอะต้ารู้ไหม มันคือความรักจากเพื่อน คือรักเพื่อน ความสัมพันธ์จากเพื่อนพัฒนามาเป็นแฟนมันเลิกกันได้ แต่ถ้าเป็นเพื่อนกัน มันเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะ มันเลิกกันไม่ได้
ขอบคุณนะพี่ที่เตือนสติผม
จริงๆ เราไม่ต้องขอบคุณพี่หรอก คนที่เราควรขอบคุณอะไม่ใช่พี่
เฮ้ยต้าเป็นไงวะ ขอบคุณด้วย เออไม่เป็นไรเพื่อนได้จิบจอย
คาเฟ่แปะ
ไป
ไปเรื่องวะ ตาย เย้
ฮัลโหล โอเค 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 เดี๋ยวคุยให้ อะไรเนี่ย มาละทั้งสองคนเลย มาฝั่งนี้ พี่อะรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว พี่ไปคุยกับต้ามาแล้วเรียบร้อยด้วย พวกเราอะ เราสองคน เป็นเหมือนน้องสาวพี่จริงๆเลยนะ พี่ไม่อยากให้เรื่องเท่าเนี้ยมาทำให้ความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคนน่ะ มันแตกแยก เราโฟกัสเรื่องเรียนก่อน คุยกันดีๆ เข้าใจไหม โอเค พี่จะกลับแล้ว กลับด้วยกันนะ โอเคไหม เฮ้ยเพื่อนกลับกัน
อายรู้ไหมอายไม่ฟังแพรเลยนะ อ่าแพรยอมรับว่าแพรรู้สึกกับต้าจริงๆแต่อายก็คือเพื่อนรักเรา เราขอโทษนะ
เราเข้าใจแล้วเราก็ขอโทษแกเหมือนกันที่ไม่ฟังอะไรเลย แกเลยอะ